Come on now.
สวัสดีค่ะปอผานะคะ ค่ะพบกับมิติใหม่แห่งการทำสลามวันนี้นะคะปอผาก็จะมาทำสลามที่มีชื่อย่อว่า ASMR ค่ะ ชื่อเต็มๆนะคะ ชื่อว่า Auto Autonomian ค่ะ Sensory Meridian Response นะคะ <laughs> กว่าจะพูดได้น้องๆ ไปหัดพูดมาต้องนาน จะเป็นการสัมผัส อ่า ถ้าแปลเป็นไทยนะ เป็นการสัมผัสด้วยเสียงค่ะ น้องๆสังเกตไหมเวลานั้นอ่ะ เราจะชอบเรียกเสียงสลามว่าเสียงฟิน มันจะทำให้เราเกิดความสุขค่ะเป้าพาเพิ่งไปศึกษามานะ ต้องขอขอบคุณน้องบูมด้วยนะคะ สลามนะ เป้าพาก็ไปขอความรู้มาจากน้องว่า อันเนี้ยที่ฝรั่งเขาทำมันคืออะไร เพราะฉะนั้นน่ะ ต่อจากนี้ไปการทำสลามของเราจะเกิดความสุขทั้งนั้นค่ะปะปะปาสุขสุข <laughs> ถ้าไม่สุขไม่ทำใช่ไหมพี่พา ก็ไม่รู้แหละว่าเสียงมันจะฟินอย่างที่เราต้องการหรือเปล่า อันนี้เป็น อี พี แรกนะคะ คลิปแรกของปะปะพาเลยก็ตั้งใจทำมากๆ เพราะว่ากว่าจะได้แต่ละคลิปเนี่ย เราต้องเตรียมตัวนานมาก แต่ปะปะพาจะย่อให้เหลือนิดเดียว รับรองว่าจะอัดแน่นด้วยความสุขนะ ใครอยากดูแล้วกดไลค์เป็นกำลังใจให้ด่วนๆเลยนะคะปอภาก็ฝากคลิปนี้ให้น้องๆ กดติดตาม แล้วก็ทุกวันศุกร์นะคะ เราจะออกกันทุกวันศุกร์นะคะ ของอาทิตย์เนาะ ก็ฝากติดตามกันเยอะๆนะ ระหว่างทำปอภาจะไม่ได้พูดเนาะ เพราะว่าเราต้องการได้ยินเสียง ของการทำจริงๆค่ะ จริงๆคลิปนี้ปอภาไปดูมาจากญี่ปุ่นนะ ส่วนมากญี่ปุ่นเขาจะเป็นเจ้าแห่งการ เจ้าแห่งการ create อะเหมือนแบบ ทำอะไรก็ดูมี story อ่ะมีเป็น story หมดเลยนะคะ ถ้ายังไงอยากรู้แล้วว่าคลิปแรกของปอภาจะเป็นยังไง ไปดูกันเลย ค่ะเป็นยังไงกันบ้างคะกับสลามไอโรส ก็จะขัดใจป้าพานิดนึงก็คือไม่ได้พูดเนาะแต่ว่าโอเคเลยอะดูสิเราจะทำให้เขายืดออกมา <gasps> คือมันแบบมันยืดมากอะ <laughs> เพราะว่าเขาใส่น้ำค่ะมันก็จะออกแบบเหลวๆอย่างนี้นะสนุกมากชอบสุดๆเลยค่ะมันดูเป็นอะไรที่แบบว่าอินเตอร์อินเตอร์ป้าป้าเราก็คอยติดตามให้ดีนะคะว่าคลิปหน้าป้าพาจะเอาอะไรมาทำอีกอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจด้วยนะคะแล้วข้อคิดในวันนี้ก็คือระฆังดีไม่ตีก็ดังค่ะ ขอบคุณน้องๆมากๆเลยนะคะที่ติดตามป้าพาจนมาถึงช่วงสุดท้ายนะคะคำถามมีอยู่ว่านะคะป้าพาใส่สีอะไรลงไปในสลามนี้คะมีเห็นหรือเปล่าติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกถ้ามีใครรู้แล้วนะคะคอมเมนต์ใต้ล่างคลิปนี้ได้เลยยังไงคลิปนี้ป้าพาไปแล้วนะบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ
あらちゃちゃラリビタビリンラバリタンリンランデンランドワバリパタパリパリパリビリビリビリステンデンランドワバリンナテンナンデ。